ข่าวเยอะจริงอะไรจริงเลยต้องมากระจายให้ดูกันอีกค่ะ
ยังจำหนุ่มหล่อล่ำคนนี้ได้ไหมคะ ดอน ธีระธาดาที่ล่าสุดบินกลับมาเมืองไทย เพื่อมายินดีในงานแต่งของเพื่อนซี้ชายกับวิกกี้โดยเฉพาะ หลังหายหน้าจากวงการบันเทิงไทยไปทำงานเป็นผู้ออกแบบคิวบู๊ให้กับหนังฮอลลีวูดอาทิเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์ส่วนโอกาสที่จะกลับมารับงานในเมืองไทยนั้นคงยาก
เป็นคนที่ ออกแบบคิวบู๊สอนพวกดาราแล้วก็เป็นคนถ่ายพวกฉากแอคชั่นผมทำมา 50 กว่าเรื่องแล้วที่อเมริกาก็มี Pirates of the Caribbean Transformer Iron Man 2 Avenger Safe Fast and Furious ทำมาหมดแล้ว มีพวกคนฮอลลีวูดเขาเชื่อถือเขาแบบเอาสายเราอะครับก็
ค่ะ
ภูมิใจ
แปลว่าวงการไทยของเรานี่ก็เรียกว่าจะไม่เห็นมีดอนกลับมาเล่นละครหรือว่าอะไรแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เล่นละครคงยากในคิวค่อนข้างเต็มครับตอนนี้ครับ
อ๋อ
มาอมยิ้มให้อารมณ์เย็นแบบไม่แคร์อากาศร้อนกัน อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่บ่าวสาวชายวิกกี้ ระหว่างที่นั่งเปิดใจกับกองทัพสื่อ
ขอโทษครับเมื่อกี้เข้าไปเต็มๆเลยใช่ไหม ชายกรี๊ดไปอะเมื่อกี้ชายกรี๊ดไปอะเมื่อกี้
วันจันทร์มีบรรยากาศแซ่บเวอร์ในงานแต่งพี่ป๋อพี่เอมาให้ได้ดูกันค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก It's 9 AM Hooks by ประภากาศและ Soulmate พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้